รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับบริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชน ลูกอม Fisherman's Friend รสมิ้นท์ สวัสดีวันพระค่ะ วันพระเป็นวันที่เราควรมาปฏิบัติธรรมกันนะคะ ด้วยการสมาทานศีลห้า ปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะจากสองพระอาจารย์ ตามด้วยชาดกสนุกสนานจากหลวงตาแดง แถมด้วยการแผ่เมตตา เรามาเริ่มต้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ศีลเป็นแก้วมณีหลากสีแสง ศีลเป็นกำแพงป้องกันชั่ว ศีลเป็นอาภรณ์ประดับตัว ศีลป้องความเมามัวในอบาย ศีลเป็นดั่งเกสรที่ภมรแสวงหา ศีลเป็นที่ศรัทธาของคนดีทั้งหลาย ศีลทรงขึ้นสวรรค์ครั้นเมื่อตาย ศีลเป็นทางสายเอกสู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใคร่ขอเชิญทุกท่านอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกัน
มะยังภันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ดุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาดานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดานิ สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปดา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ เซเว่น Delivery เป็นผู้มีศีลแล้ว เราก็มาเป็นผู้มีปัญญากันต่อเลยนะคะ กับการปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์สองวัด สองจังหวัด ทั้งจังหวัดตรังและกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเป็นหัวข้ออะไรบ้างนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
พูดถึงเรื่องวิปัสสนากรรมฐานสิ่งที่ ผู้ปฏิบัติวิปัสสนาพึงรู้ก็คือว่า วิปัสสนากรรมฐานเป็น แนวทางที่จะพัฒนาสติสมาธิและปัญญาผู้ปฏิบัติ ให้มีความเจริญก้าวหน้าและปัญญา วิปัสสนากรรมฐาน มุ่งไปเพื่อให้ผู้ปฏิบัตินั้นได้รู้ถึง กฎไตรลักษณ์คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ของ รูปนามขันธ์ห้า เป็นธรรมะเป็นสภาวะธรรมที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวถึงที่ให้ เราชาวพุทธทั้งหลายผู้มีปัญญา ที่ปรารถนาจะออกจากทุกข์ ได้มาพิจารณาถึงสัจธรรมถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้ประจักษ์เห็นแจ้งด้วยตาปัญญาของตัวเอง นี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะธรรมะ ที่เราบอกว่า วิปัสสนากรรมฐาน เป็นวิธีการที่จะทำให้ผู้ปฏิบัตินั้นเห็นด้วยตาปัญญา เห็นด้วยตนเองเป็นผู้ปฏิบัติจะเข้าถึงได้และเห็นด้วยตนเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเรา ได้ลงมือปฏิบัติพัฒนาสติปัญญาจนเห็นชัดถึงความเป็นจริงว่า รูปนามขันธ์ห้านี้ อยู่ในกฎไตรลักษณ์ คือความเป็นอนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะ เมื่อประจักษ์ชัดด้วยตาปัญญาของตนเองรู้ชัดถึงความเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแล้วก็จะเห็นว่า รูปนามขันธ์ห้านี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเข้าไปยึด ว่าเป็นของเที่ยงได้ว่าเป็นตัวเราของเราได้ เมื่อนั้นแหละจะทำให้ผู้ปฏิบัตินั้นเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความคลายกำหนัดความยินดีพอใจ ในอารมณ์ที่เข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ คลาย กำหนัดความยินดีพอใจในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เมื่อปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อความเบื่อหน่าย ในความเปลี่ยนแปลงในการเวียนว่ายตายเกิดจิตก็จะมุ่งไปสู่เป้าหมายการดับทุกข์อย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ผู้ปฏิบัติ พึงใส่ใจที่จะ พิจารณาถึงความเป็นไปถึงการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเริ่มตั้งแต่ การที่เราทั้งหลายมาพิจารณาอาการทางกายที่เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน อาการทางกายเริ่มตั้งแต่อาการของลมหายใจเข้าออกอาการพองยุบ ความเย็นร้อน อ่อนแข็งเคร่งตึงหนักเบาตามร่างกายทั้งหมด เขาเรียกว่าเป็นอาการทางกายซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสภาวะธรรม ที่เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป และการที่เราอาศัยอารมณ์ทางกายอารมณ์ธรรมชาติตรงนี้ เป็นอารมณ์ที่เราไม่ต้องมานั่งคิดปรุงแต่งเป็นสัจธรรมที่กำลังปรากฏเกิดขึ้นและเป็นไปตามเหตุปัจจัยอยู่ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ การที่เราเริ่มต้นจากการรู้อารมณ์ทางกาย นั่นคือการเอาสภาวะธรรมเริ่มจากอารมณ์หยาบอารมณ์ที่เป็นบัญญัติ เรียกว่าคณะบัญญัติอารมณ์ที่ยังเป็นกลุ่มก้อนอยู่มาพิจารณาซึ่งเป็นสภาวะธรรมที่ผู้ปฏิบัตินั้นสามารถพิจารณาได้ง่าย การพิจารณาวิปัสสนากรรมฐานเริ่มต้นตั้งแต่ แม้แต่เริ่มต้นปฏิบัติก็สามารถพิจารณา ถึงการเปลี่ยนแปลงการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ในขณะที่ผู้ปฏิบัติ พิจารณาอาการเปลี่ยนแปลงการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อยู่เนืองๆนั่นคือพัฒนาทั้งสติสมาธิและปัญญาไปในตัว สมาธิจะเกิดขึ้นเมื่อผู้ปฏิบัตินั้น สนใจกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเขาเรียกว่ามีจิตจดจ่ออยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างต่อเนื่องสมาธิก็เกิดขึ้นมา สติที่จดจ่อมีจิตที่จดจ่อเมื่อ แล้วก็รู้ชัดมีเจตนารู้ชัดในอารมณ์ที่กำลังปรากฏเกิดขึ้นมาเป็นอารมณ์ปัจจุบัน สติก็มีกำลังแก่กล้าขึ้นก็เรียกสติมีกำลัง จิตมีความตั้งมั่นพร้อมกับตื่นตัวก็เรียกทั้งสติสมาธิและก็มีกำลัง ปัญญาคือการ ได้รู้ได้เห็นถึงความเป็นไปของอาการของสภาวะธรรมของรูปนามที่กำลังปรากฏที่เป็นปัจจุบันขณะ นั่นแหละจึงเรียกว่าปัญญาวิปัสสนาที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา คือการที่ผู้ปฏิบัติได้เห็นถึงสภาวะธรรม ที่กำลังปรากฏเกิดขึ้นจริงๆนั่นคือ เป้าหมายของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั่นคือสิ่งที่ผู้ปฏิบัติพึงใส่ใจ และผลที่ตามมาคืออะไร ผลที่ตามมาก็คือเรื่องของสภาพจิตใจการที่คนเรา เจริญกรรมฐานจนเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงมีความชัดเจนในสภาวะธรรม ที่ปรากฏเกิดขึ้นมาก็ทำให้จิตคลายจิตที่คลายจากอุปทาน คลายจากความหลง ไม่เข้าไปยึดในอารมณ์ที่กำลังปรากฏในสมมุติบัญญัติก็ได้สมมุติสัจจะ ที่กำลังเป็นไปอยู่เข้าสู่ปรมัตถสัจจะ จิตก็จะคลายอุปทานทำให้จิต บุคคลบุคคลนั้น ผู้ปฏิบัติมีความอิสระจากเครื่องพันธนาการ คือ โลภะโทสะโมหะทำให้จิตอิสระ หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้เพราะนั้นผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน พึงใส่ใจนะตั้งใจที่จะ เมื่อปฏิบัติแล้วก็ให้ตั้งใจใส่ใจที่จะเข้าไปกำหนดรู้ถึงสัจธรรมที่กำลังปรากฏ อาการของรูปนามที่เป็นปัจจุบันขณะให้ชัดให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เมื่อทำได้อย่างนี้ก็จะทำให้ ทั้งสติสมาธิและปัญญามีการพัฒนาทำให้จิตของตนหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เจริญพร
การสวดมนต์มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเรา ชีวิตของเราจะอยู่เป็นปกติสุขได้ ด้วยการสวดมนต์เท่านั้น การสวดมนต์ ก็คือการท่องบนข้อความ ถ้าเป็นพระพุทธศาสนาก็เป็นข้อความภาษาบาลี ซึ่งวัตถุประสงค์ในการสวดเนี่ย วัตถุประสงค์หลักจริงๆก็คือการทำจิตของเราให้สงบ เยือกเย็น สาระของบทสวดในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ว่าด้วยเรื่องคุณงามความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ของหลักธรรมต่างๆ ไม่มีบทสวดมนต์ไหนที่เป็นการ กล่าวร้ายให้ร้ายความหมายของบทสวดมนต์เป็นเรื่องของคุณงามความดีทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นของคนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของวัตถุแม้แต่ของเทวดา เป็นการสรรเสริญ เพราะฉะนั้นเสียงสวดมนต์จึงเป็นเสียงทิพย์ เป็นเสียงศักดิ์สิทธิ์ที่ก่อให้เกิดคุณงามความดีได้เป็นอเนกประการ วิธีการสวดมนต์ของเรา ทำได้สองลักษณะ หนึ่งสวด ในใจถ้าไม่ประสงค์จะ รบกวนใครอยู่ในที่ที่ ไม่สะดวกในการที่จะสวดออกเสียงเราก็สวดในใจ เป็นการภาวนาในใจของเรา ก็ก่อประโยชน์สติผลเช่นเดียวกัน เพราะเป็นวจีเป็นมโนสุจริต เป็นมโนกรรมที่เป็นมโนสุจริต ว่าด้วยคุณงามความดีจิตใจของเราก็จะเจริญงอกงามด้วยคุณงามความดี แต่ถ้าเราประสงค์จะให้ ได้ประโยชน์ สวัสดิผลในวงกว้างออกไปเนี่ย สวด ในที่ที่สะดวกเหมาะสมออกเสียงได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์เพิ่มขึ้นอีกส่วนหนึ่ง เหมือนกับสองเท่า เพราะว่า เราได้มโนสุจริตส่วนตนของเราจิตใจเจริญงอกงามจากการสวดมนต์เป็นสมาธิเป็นกุศล เสียงสวดมนต์ของเรา ทำให้หูของเราได้ยินนะเป็นโสตวิญญาณการรับรู้ทางหูของเรา อันนี้ก็เพิ่มความความดีขึ้นในจิตใจอีกส่วนหนึ่งโดยส่วนตน แต่ที่สำคัญคือเสียงสวดเนี่ย ทำให้คนอื่นๆได้รับรู้รับทราบ เป็นโสตวิญญาณของคนอื่น ภาษาพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นการสร้าง ปรโตโฆสะคือเสียงดีงามเสียงปลุกเสียงเตือน เสียงสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่ คนทั่วๆไป ก็คือเป็นธรรมเทศนาไมนั่นแหละเป็นบุญที่เกิดขึ้นจากการแสดงธรรม เราก็ได้บุญจากการแสดงธรรมกับคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้น เหมือนกับได้คุณงามความดีถ้าออก เสียงสวดเนี่ยได้คุณงามความดี อีกสองเท่าเพิ่มจากการสวดในใจ อันนี้เป็นอานิสงส์เป็นพลานิสงส์ของการสวดมนต์ทั้งสวด ในใจและสวดออกเสียง ขอความงอกงามในธรรมจงมีแก่ทุกท่านทุกคนทุกพิธาราตรีกาลเทอญ
ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับข้าวตราชาด ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ ทุกวันอาทิตย์แรกของเดือนตลอดปีนี้ทางรายการก็ได้เตรียมช่วงหลวงตาแดงเล่าชาดกที่สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่มาให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณาแล้ววันนี้นะคะยังคงเป็นเรื่องเดิมที่น่าสนใจ เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะกับ ดาวกตัญญูตอนที่เก้า
ท่านผู้เจริญทั้งหลายได้นำเพลงดาวลูกไก่ซึ่งขับร้องโดยพรพิรมประพันธ์โดยบุญสมลูกอยุธยาก็คือท่านเดียวกันในช่วงกลางชีวิตพระพรพิรมได้บวชอุทิศชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนาได้ประพันธ์คำเทศเป็นคำแลได้ออกเทศนาเพราะชีวิตผ่านโลกธรรมมาเยอะแยะแล้วแล้วก็มรณภาพในภาคกาสาวพัสหากแม้ว่าอยากจะรู้ประวัติชีวิตของท่านก็เปิดค้นประวัติได้แต่ว่าที่ได้นำเพลงดาวลูกไก่ซึ่งเป็นคำประพันธ์ที่มีคุณค่านำมาเสนอโดยที่จริงแล้วตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพแล้วก็ดำรงสมณเพศตอนนั้นก็มีรางวัลศิลปินแห่งชาติแล้วก็เฝ้าสงสัยว่าตำแหน่งศิลปินแห่งชาตินี้ถวายพระไม่ได้หรือหากแม้ว่าท่านผู้ใดได้ฟังหรือได้ชมแล้วจงไปตั้งคำถามพระสงฆ์ในประเทศไทยมีความสามารถที่หลากหลายและเป็นแหล่งของศิลปินศิลปะบทวิหารศาลาการประเรียนจารึกทั้งหลายก็รู้แต่พระทั้งนั้นถวายสมณศักดิ์ก็เป็นเรื่องของการคณะสงฆ์แต่องค์คนค้นศิลปินแห่งชาติถวายพระไม่ได้หรือในเมื่อมหาวิทยาลัยทั้งหลายยังถวายดุษฎีบัณฑิตต่อพระได้จนถึงปริญญาเอกเป็นการประกาศเกียรติคุณและทำประวัติของท่านไว้พิมพ์เป็นหนังสือเล่มใหญ่ๆไว้ทั้งนี้เพื่อจารึกเอาไว้เสียดายที่หลวงอาพรพิรมก็เรียกโดยส่วนตัวเรียกหลวงอาหลวงอาไม่ได้เป็นศิลปินแห่งชาตินี่ก็ขอฝากเอาไว้ได้กล่าวถึงดาวลูกไก่มาถึงตอนที่ว่ายายตาตัดสินใจเชือดแม่ไก่เพราะมีลูกอยู่แล้วแม่ไก่ได้ยินน้ำตารินหลั่งไหลครั้นจะรีบหนีไปก็คงต้องตายเปล่าๆอนิจจาแม่ไก่ยังมีน้ำใจรู้คุณที่ยายตาการุณคิดแทนคุณเม็ดข้าวน้ำตาไหลเรียกลูกเข้ามาซุกซอกอกน้ำตาแม่ไก่ไหลตกในหัวอกปวดร้าวอ้าปากออกบอกลูกแม่ต้องถูกตาเชือดคอยดูเลือดแม่ไหลพรุ่งนี้ต้องตายออกจากเจ้าเรียกลูกมาถึงคราวแล้วถึงคราวตรงนี้อยากจะฝากเป็นข้อคิดต่อท่านทั้งหลายว่าความตายนั้นอยู่ที่กฎแห่งกรรมและอีกกฎหนึ่งสรุปได้ว่ากรรมเกณฑ์และนายเวรตามมาทวงคืนกรรมเกณฑ์ให้ต้องตายโดยอาการตายที่แตกต่างกันโดยสถานการณ์ที่แตกต่างกันโดยโรคภัยที่แตกต่างกันโดยอุบัติเหตุก็มีนายเวรตามมาทวงคืนก็มีเพราะทำกรรมเอาไว้เขาเรียกผีสางนางโกงนายเวรนั่นอาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้อาจจะเป็นผีสางก็ได้อาจจะเป็นเทวดาก็ได้อาจจะเกิดมาในรูปของคนก็ได้ดังนั้นอย่าก่อเวรต่อใครก็เรียกลูกมาบอกลูกถ้าพาลูกหนีไปก็เป็นอาหารเข้าปากสุนัขปากเสือปากงูหรือลูกอาจจะเป็นอาหารของเหยี่ยวก็ได้ถ้าเข้าปากพระจะไม่ได้บุญกว่าหรือเพราะฉะนั้นลูกอย่าโกรธพระขอให้มีใจอนุโมทนาต่อร่างของแม่นี่คือแม่ไก่
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม หวังว่าทุกท่านจะชอบรายการระเบียงบุญนะคะ เช้าวันอาทิตย์หน้าปรางและจะกลับมาใหม่ จะได้ร่วมบุญกัน เพราะวันนี้ได้เวลาแล้วค่ะ เวลาที่ต้องขอลา ทำบุญทุกครา อย่าลืมแผ่เมตตานะคะ สุขสันต์วันพระ สวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล